five minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆใน ห้า นาที
สวัสดีครับ five minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้จะมาชวนคุยเรื่องว่าเราจะสร้าง ของที่มีคุณค่ากับเราได้ยังไงนะฮะ ไอ้ของที่มีคุณค่าเนี่ยก็คือเช่นธุรกิจของเราเองนะครับ รายได้อื่นๆนะครับ เขียนหนังสือสักเล่มหนึ่ง หรือจริงๆมันมีอะไรอีกเยอะแยะเลยนะ ผมเพียงแค่พูดถึงอะไรที่มันใกล้ๆตัวผมนั่นเองนะฮะ จริงๆมันอาจจะเป็นการ แต่งเพลงนะครับ หรือว่าการที่ได้ทำตามสิ่งที่เราอยากทำสักอย่างหนึ่งมีอะไรบางอย่างเป็นของตัวเราเองนะครับ ไม่ว่าของนั้นจะจับต้องได้หรือไม่ก็ตามเนี่ย คำถามคือเราจะสร้างของพวกนี้ ซึ่งหลายคนรู้สึกว่าเอ๊ะมันยากจังเนี่ยนะฮะ ได้ยังไงนะครับ วันนี้ผมจะมาชวนคุยแบบสบายๆนะฮะว่าเราจะสร้างของพวกนี้ได้ยังไง ผมอยากชวนคุยเริ่มต้นแบบนี้ก่อนว่า เราเนี่ย คุยกับตัวเองเยอะมาก หรือพูดง่ายๆคือเราคิดอะไรอยู่ในหัวเนี่ยเยอะมากนะครับ มันวันหนึ่งเนี่ยเราคิด เรื่องเนี่ยแทบจะตลอดเวลาเลยทีเดียว นะแทบจะตลอดเวลาเลยทีเดียว แต่ว่าเราไม่ค่อยเราไม่ค่อยได้ใส่ใจเรื่องนี้สักเท่าไหร่นะ นะครับ เพราะว่าเราก็ตื่นมาเราก็ใช้ชีวิตอะไรของเราไปนะฮะ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ของการคิดของเราเนี่ยไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนะฮะ แล้วก็ส่วนใหญ่มันก็เป็นเรื่องอะไรที่มันไม่ได้มีสาระอะไร พูดง่ายๆคือว่าไม่ได้พาคุณไปไหนอะวนๆอยู่ที่เดิมนะฮะ อาจจะมีสัก สองเปอร์เซ็นต์ ที่มีประโยชน์แล้วก็เอาไปใช้ทำอะไรต่อได้ ประเด็นคือทำยังไงจะให้การคิดของเราพวกนี้เนี่ยมันอยู่ในธีมที่ชัดเจน นะครับ เพราะความเป็นจริงเรื่องหนึ่งของมนุษย์ก็คือว่าบางทีเนี่ยไอ้ที่ที่เราอยากไปเนี่ยเรายังไม่รู้ว่าเราอยากจะไปยังไง เพียงแต่ถ้าเกิดเรานึกถึงมันมากพอเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ว่ามันจะได้นะ แต่ว่ามันจะเริ่ม เริ่มเห็นเส้นทาง ตอนแรกไม่เห็น ตอนแรกอาจจะเห็นแต่แบบไกลๆ แต่พอเราคิดถึงมันเยอะๆเนี่ยเราจะเริ่มเห็นเส้นทาง เพราะฉะนั้นการที่เรามีธีมในหัวตัวเองอยู่เสมอว่า เราอยู่ตรงนี้เพื่ออะไรและเราอยากจะทำอะไรนะครับ ยังไม่รู้นะว่าจะทำยังไงนะ แต่อยากจะทำอะไร ผมว่าเรื่องนี้สำคัญมาก เพราะมันจะทำให้บทสนทนาที่อยู่ภายในหัวเราเนี่ยเปลี่ยนไปฮะ ลองดูก็ได้นะครับ ลองดูลองตั้งใจจริงๆว่าเราเนี่ยอยากจะทำเรื่องนี้จริงๆนะฮะ เราพยายามให้มันอยู่ในธีมของการคิดของเราตลอดเวลานะครับ นี่คือสาเหตุว่าทำไมเนี่ยไอ้ของที่เราไม่อยากได้มากๆอ่ะมันมักจะไม่ได้ครับ เพราะว่าเราไม่ได้คิดถึงมันมากพอนั่นเองนะฮะ พอไม่คิดถึงมันมากพอเส้นทางมันก็ไม่กำเนิดขึ้น ผมว่านี่คืออันแรก นะอันนี้คืออันแรก อันที่สองเนี่ยนะครับ พอเราอยากจะทำอะไรเนี่ย สิ่งที่จะช่วยให้สมองเราค่อยๆหาทางเพิ่มไปเรื่อยๆ คือหลักฐานว่ามีความก้าวหน้า คำว่ามีความก้าวหน้าไม่ได้หมายถึงต้องทำแล้วสำเร็จเดี๋ยวนี้นะครับ แต่ความก้าวหน้าคือ ครึ่งก้าวก็เรียกว่าก้าวหน้าแล้ว นะครับ หรือแม้แต่หนึ่งเซนก็เรียกว่าก้าวหน้าแล้ว ดังนั้นเนี่ยเวลาเราอยากจะได้อะไรเนี่ยต้องมีความก้าวหน้าให้เห็นนิดหนึ่งก็ยังดีนะครับ เช่น สมมติคุณอยากเขียนหนังสือผมชอบยกตัวอย่างเขียนหนังสือผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เราสามารถควบคุมได้เยอะมากเลยนะฮะสมมติคุณอยากเขียนหนังสือสักเล่มหนึ่งให้เสร็จเนี่ย นะครับถ้าคุณแค่ฝันกลางวันว่าอยากจะเขียนตลอดเวลาเนี่ยนะแต่คุณไม่ลงมือเขียนสักหน้าหนึ่งไม่มีความก้าวหน้าให้เห็น คุณอาจจะอยากได้หนังสือจริงๆก็ได้นะแต่มันไม่มีความก้าวหน้าให้เห็นวันหนึ่งสมองเราก็ไม่อยากจะหาทางไม่อยากจะทำมันต่อแล้วนั่นเองนะครับนั่นคือเรื่องของความก้าวหน้านะครับ อีกอันหนึ่งก็คือว่า หลายครั้งเนี่ยเส้นทางที่จะไปสู่สิ่งที่เราอยากได้เนี่ยมันมีคนทำไว้อยู่แล้วอธิบายอย่างละเอียดเลยอยู่แล้วว่าเราจะต้องทำยังไงบ้างอะไรคือสิ่งที่ควรระวังบ้างพูดง่ายคือว่ามีคนเขาทำสำเร็จแล้วเนี่ยให้เราเห็นเป็นตัวอย่างพร้อมกับขั้นตอนอย่างละเอียดแล้วนะครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือไป re-engineer มันออกมาเท่านั้นเองนะครับคำว่า re-engineer เป็นความหมายที่สำคัญมากหลายครั้งเนี่ยผมรู้สึกว่า ถ้าเกิดว่าเราไม่มีแผนไม่มีอะไรเลยเนี่ยนะฮะหมายถึงว่าไม่มีไม่มีคนที่เขาทำให้ดูก่อนเลยเนี่ยเราจะลองผิดลองถูกเยอะเกินไป ลองผิดลองถูกมันต้องทำอยู่แล้วนะครับใน process เพราะว่างานแต่ละงานมันไม่มีอะไรเหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันจะเยอะเกินความจำเป็นไป พอเรา re-engineer โครงสร้างบางอย่างออกมาเนี่ยนะฮะเราจะพอเห็นว่าเรื่องนี้ควรทำเรื่องนี้ไม่ควรทำยกตัวอย่างเช่น เรื่องที่การก่อตั้งธุรกิจ แล้วมันมีโอกาสที่จะ เป็นรอยรั่วของธุรกิจคุณเนี่ยของพวกนี้เนี่ยมันสามารถถอดบทเรียนจากคนอื่นได้คุณไม่ต้องไปทำเองให้มันผิดทุกอย่างนะครับเช่นผิดเรื่องเงินผิดเรื่องหุ้นส่วนผิดเรื่องสัญญา นะฮะผิดเรื่องธนาคารนะครับผิดเรื่องการออกแบบสินค้าผิดเรื่องแพคเกจจิ้งอย่างเงี้ยสมมุตินะฮะพวกนี้เนี่ย คุณไม่จำเป็นต้องทำผิดนะฮะคือมันมีคนให้เรียนรู้จากบทเรียนอยู่แล้วคุณอาจจะต้องไปทำผิดเรื่องอื่นที่มันเป็นเป็นของคุณเองเช่นคุณอาจจะนำเสนอลูกค้ากลุ่มนี้คิดว่าอยากจะได้ลูกค้ากลุ่มนี้แต่ของจริงอาจจะไม่ใช่พวกนี้คุณอาจจะต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองแต่อย่างเรื่องสัญญาเรื่องกฎหมายอย่างเงี้ยหรือเรื่องการเงินบางอย่างเนี่ยมันไม่มีความจำเป็นเลยต้องไปลองผิดลองถูกไปซะทุกเรื่องนะครับเพราะบางเรื่องเนี่ยมันผมใช้คำว่า deadly นะคือ คือทำผิดแล้ว อาจจะทำให้ธุรกิจหรืออะไรเนี่ยเจ๊งไปได้เลยเพราะฉะนั้นการ reverse engineer นะครับของบางอย่างกลับมาเนี่ยนะฮะคือมันก็คือจริงๆการก็คือการดูบทเรียนหรือว่าการถอด วิธีการออกมาว่าเนี่ยปลายทางมันเป็นอย่างเงี้ยเราจะถอดกระบวนการมาอย่างไงอ่ะผมยกอีกกระบวนการหนึ่งในการ reverse engineer ที่เห็นชัดๆการเอาบริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์นะฮะอันเนี้ย reverse engineer ได้เลยเพราะว่ามันมีคนเอาบริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์สำเร็จไปแล้วหลายร้อยบริษัท นะเราก็มาดูว่าอะไรคือสิ่งที่ควรระวังอะไรคือหลุมพรางของเรื่องนี้ที่เขาทำมาก่อนหน้านี้ที่เคยโดนไปเป็นยังไงแล้วถอดรหัสกลับมานะครับนี่คือตัวอย่างที่ผมคิดว่าเราควรจะใช้เพราะฉะนั้นการสร้างของเนี่ย ไม่ได้ยากที่คิด แต่ก็ไม่ง่ายอย่างไรก็ดีถ้าเราวางวิธีคิดในสมองเราถูกนะครับกระบวนการถูก ก็ไม่ได้ยากจนเกินไป ขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
five minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆในห้านาที